ขอต้อนรับเข้าสู่ YY Story ช่องนี้มีแต่หยางหยางค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2025 หยางหยาง และสตูดิโอเผยแพร่คอนเทนต์ หยางหยาง Daily Life Save As ในคอนเซปต์ ทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นอิสระค่ะ เป็นเซตภาพถ่ายของหยางหยาง อยู่ท่ามกลางธรรมชาติในวันที่ฝนตกปรอยๆค่ะ ภาพถ่ายจะแบ่งออกเป็น 3 เซตนะคะ ส่วนจะมีอะไรให้ดูกันบ้าง เรามาค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆค่ะ แคปชั่นในช่วงแรกเขียนเอาไว้ว่า หยางหยาง Daily Life Save As ทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นอิสระ บนท้องฟ้ามีเมฆลอยบางเบาโปร่งสบาย ต้นไม้หยั่งรากลึก และดวงดาวส่องแสงเจิดจ้า ไม่ว่าวันฝนพรำหรือแดดส่อง อิสรภาพก็โบยบินเหมือนสายลม ไม่อาจถูกจำกัดใดๆ จงไปสัมผัสชีวิตท่ามกลางผู้คน จงไปนั่งฟังเสียงสรรพสิ่งบนทุ่งหญ้า ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบตามฝูงชน ปลายทางใดๆ ก็เดินไปตามใจปรารถนา เป็นสายลมที่พลิ้วไหวอย่างอิสระ เป็นต้นไม้ที่เติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง หยั่งราก แตกหน่อ และเบ่งบานอย่างสมบูรณ์ ไปซูเปอร์มาร์เก็ต ไปกางเต็นท์ ไปทุ่งกว้างในโลกสีเขียว ลิ้มรสความหวานที่ปลายลิ้น จากการสุกงอมของผลเบอร์รี่ และสายฝนที่กำลังโปรยปราย คุณผู้ชมกำลังดูภาพถ่ายเซตที่ 1 และ 2 นะคะ ยังมีเซตที่ 3 ให้ดูหลังจากจบวิดีโอสั้นค่ะ
看白日记啊，你头痛，他就一直会跟着您，看什么摄像头在抓。你来疯狂的动一下，我看看他能跟上你吗？
疯狂的得多疯狂啊！那如果我们两个人呢，各自往那边，那他裂了。
Got a feeling that I'm going under.
老婆算的。我今天这双鞋很适合在这样的一个环境里边，
你喜欢雨天吗？
雨天不错啊，凉快嘛。
雨天当火车不凉快吗？
好，开始吧。这边太紧了，这边差不多了。OK，这个就搭好了。噔噔，拜拜各位，回家了。看一下，看我那个里边搭的怎么样？我今天这双鞋很适合在这样的一个环境里边。给它铺平哈，好，开始，我拿过来。
没有帽子。
不过这儿的空气确实很好。第一次一个人，这件衣服全湿了。
我一个人吃饭、旅行，到处走走停停。
我一个人吃饭、旅行，到处走走停停。
噔噔，拜拜各位，回家了，一切到此为止。
好吃。孩子想回家了。
啊。
来，准备，3、2、1，走。
啊呜！和所有的烦恼说拜拜。
时间过得真的好快，一转眼这是我们在一起工作的第3年了。这3年呀，我们一起有淋过雨，然后我们一起也看到了彩虹，同时呢，感受到了杨洋的温暖，他的细心，他的努力，他的坚韧，还有他面对一切事情的从容，我觉得在他身上真的学到了好多东西，同时也感受到了羊毛老师们的温暖，所以我觉得有一些东西都是相互的，也希望在未来的日子里，我们能够一起变得更好，然后每天都开心。啥也不说了，全在酒里，我干了，你随意啊。哎呀，生日快乐！
เมื่อถึงช่วงเวลากลางคืน ก็ได้เวลาจุดตะเกียง ก่อกองไฟและย่างบาร์บีคิวค่ะ หยางหยาง Daily Life Safe At ในคอนเซปต์ กองไฟ ดวงดาว และทางช้างเผือกค่ะ แสงเทียนคือดวงดาวที่ร่วงหล่น หิ่งห้อย คาบมันกลับมาที่ยอดแหลมของเต็นท์ ในเต็นท์หนึ่งหลัง มีโคมไฟหนึ่งดวง มีคนหนึ่งคน เขาอยู่ร่วมกับหมู่ดาวทั้งกาแล็กซี่ ฟ้าเป็นม่าน ดินเป็นเบาะรอง ต้มน้ำชา ฟังเสียงฝน ชมสายลมแล้วสุขใจ ทั้งหมดนี้ก็คือภาพถ่ายและวิดีโอ ของคอนเทนต์หยางหยาง Daily Life Save As ในเดือนเกิดของเขาค่ะ ในคอนเซปต์ทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นอิสระ มันช่วยให้เราได้เห็นความชอบส่วนตัวของเขา เขาชอบไปแคมปิ้ง ชอบอยู่กับตัวเอง อยู่แบบชิลๆกับธรรมชาติ ไม่ต้องแต่งเติมอะไรมาก การใช้ชีวิตอิสระแบบนี้มันช่วยเติมพลังได้ มันช่วยเติมไฟให้กับชีวิตได้ค่ะ อย่างเช่นคนเราที่ใช้ชีวิตอยู่แต่ในเมือง ทำงานเหนื่อยมาตลอดหลายเดือน ก็ต้องหาเวลาพักผ่อน เติมแบตเตอรี่ให้ตัวเองบ้างค่ะ เพื่อจะได้มีไฟในการทำงาน และสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองได้ในอนาคตค่ะ ก็มาถึงช่วงท้ายของวิดีโอแล้วนะคะ แคปชั่นและคำบรรยาย ป้าใช้ Gemini และ ChatGPT เป็นตัวแปลให้ค่ะ ถ้าเกิดผิดพลาดอย่างไรขออภัยด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันในวิดีโอถัดไป บ๊ายบายค่ะ